เรามาติดตั้ง Windows 10 กันนะครับ เราก็เริ่มจาก ใส่ USB ของ Windows 10 Bootloader เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับบูตเรียบร้อยกด F12 นะครับ โอเค แล้วเราก็บูต เข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ เข้าสู่การติดตั้ง Windows 10 โอเค พอเรามาถึงหน้านี้แล้ว เราก็ เลือกนะครับ กดคลิกเมาส์ลงมาแล้วก็พิมพ์ TH นะครับ มันจะขึ้น Thailand นะครับ แบบนี้ ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก แล้วก็ default มันก็จะเป็นไทยเกตมณีให้เรา เราก็มาต่อนะครับ พอเราเลือกเป็นไทยเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ เกตมณี แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ แล้วก็เลือก install now นะครับ พอมาถึงหน้าจอนี้นะครับ เราก็ สามารถเลื่อนอ่านไปได้นะครับ แบบนี้ ข้อกำหนดเงื่อนไข license นะครับ แล้วกด accept ได้เลยนะครับ แล้วก็ next พอมาถึงเมนหน้าจอนี้เราก็จะมาเลือกอันที่2นะครับ กดลูกศรลงมาข้างล่างก็ได้นะครับ หรือว่าคลิกเมาส์นะครับ custom นะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับ ถ้ากรณีที่เป็นฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่มันจะเห็นเป็น partition เดียวนะครับ อันนี้มันมีการติดตั้งอันซอฟต์แวร์ตัวอื่นมาแล้ว แล้วก็ลบทิ้งนะ วิธีลบเราก็เลือกจาก partition 3 delete นะครับ แล้วเราก็ 2 delete แล้วก็ 1 delete พอ delete แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็กด new ได้เลยนะครับ ไม่ยาก แล้วก็ให้มัน default ทุกอย่างนะครับ แล้วก็กด apply กดโอเค นะครับ มันก็จะ default มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ปล่อยให้มันจัดการไปนะครับ แล้วกด next ถ้าเป็น SSD เนี่ย มันก็จะแป๊บเดียวนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ขั้นตอนมันก็จะเหลือแค่ว่า Copy ไฟล์ทั้งหมดลงบนระบบลงบน Memory นะครับ Virtual Memory นะครับ แล้วก็ทำการ install ลงบน storage ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่า SSD เดี๋ยวนี้เร็วนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไร พวกเครื่องที่เป็นตระกูลมาจากไม่ว่าจะเป็น Dell หรือ HP หรือ Acer หรือ Lenovo เนี่ยที่ใช้ในสำนักงานเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาจะมาพร้อมกับ Windows Pro Version เลยนะครับ ซึ่ง Windows Pro Version เนี่ยมันจะเหมาะกับ การที่เราเอาไปใช้งานได้หลากหลายกว่านะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเราเป็นร้านทำธุรกิจเนี่ยมีคอมพิวเตอร์เป็นมากกว่า 1 ตัวเนี่ย การที่เราได้ Windows 10 Pro Version มาเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถรีโมทจากเครื่องอื่นนะครับ มา control เครื่องนั้นได้นะครับ เครื่องที่มี Windows 10 Pro อยู่นะครับ อย่างเช่น ลูกน้องไม่มาทำงานนะครับออฟฟิศชั้น 1 ชั้น2เนี่ยให้เปิดเครื่องไว้ แล้วก็เจ้าของบริษัทก็รีโมทเข้ามาเอาข้อมูลนะครับในเครื่องนั้นได้นะครับ หรือว่ารีโมทเข้ามาเปิดโปรแกรมบางโปรแกรมนะครับ ใช้งานบนเครื่องนั้นได้นะครับ เราอาจจะมีโปรแกรมที่เราซื้อลิขสิทธิ์มา แต่ว่ามันผูกติดอยู่กับเครื่องนั้นนะครับ เราไม่อยากจะเดินลงไปนะครับ เราก็สามารถล็อกอินเข้ามาที่เครื่องนั้น แล้วก็ใช้งานบนเครื่องอื่นได้นะที่รีโมทเข้ามาครับ มันก็เพิ่มความสะดวกสบาย รวมไปถึงว่ามันยังสามารถให้เราเข้าไปใช้ตัว Virtual Machine ที่มีชื่อเรียกว่า Hyper-V ได้อีกนะครับ เพื่อใช้ในการทำจำลองคอมพิวเตอร์นะครับให้อยู่ในเครื่องเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เมลเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ นานานะครับ เราสามารถจำลองเพื่อออกแบบระบบแอปพลิเคชันที่เราจะใช้งานได้เพิ่มเข้าไปในตัว Windows 10 Pro ของเรานะครับ โอเค มันก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็รอให้มัน restart เองก็ได้นะครับ หรือจะกด restart เลยก็ได้นะครับ มันก็จะ restart นะครับ แล้วก็บูตเข้าไป พอมาถึงขั้นตอนนี้เราก็ default เป็น Thailand แล้วก็ตอบ yes ไปเลยนะครับ ก็คีย์บอร์ด layout ตัวแรกเราก็จะเลือกเป็น US ไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะ add เพิ่มเข้าไปเป็นภาษาไทยเข้าไป หรือภาษาอื่นครับ เราก็พิมพ์ th เข้าไป ตรงนี้นะครับ ต้องเลื่อนนะครับ พิมพ์ th ไม่ได้ ต้องเลื่อน เลื่อนจนไปเจอไทยแบบนี้นะครับ เจอไทยแล้วเราก็เลือกแล้วก็กด next ก็ default เป็นเกตมณีอยู่แล้วนะครับ standard นี้มันก็จะถามหาตัว Wi-Fi ของเรานะครับ เราก็จะใส่ไปเลยนะครับ หรือใส่ที่หลังก็ได้นะครับเดี๋ยวผม skip ไปก่อน ถ้าเป็นตัว Windows 10 เนี่ย มันจะ skip ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Windows 11 เนี่ย มันจะพยายามให้เราใส่ นี่แล้วก็ continue แล้วมันก็ให้เรารอแป๊บหนึ่งครับ just moment restart อีกรอบหนึ่ง โอเค มันก็จะมาที่หน้านี้แล้วก็ cancel ไปก่อนก็ได้นะครับ หรือใครจะ connect เลยก็ได้นะครับ โอเค นี่เราก็ใส่ username เราไปก่อนนะครับ password เราก็จะไม่ใส่นะครับ เราก็ next ไปเลย อันนี้แล้วแต่ใครจะ on ไม่ on นะครับ ได้หมด มันก็เข้าสู่หน้ายินดีต้อนรับแล้วนะครับ ก็ติดตั้ง Windows 10 บนฮาร์ดดิสก์ ตัวใหม่ SSD ตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปเพื่อจะเช็คความพร้อมของฮาร์ดแวร์ ให้ครบทุกตัวนะครับ แล้วก็ จะให้ดูว่าเครื่องที่เป็น Windows 10 Pro OEM ติดมาเนี่ยมันก็จะ activate ได้เลยนะครับ เพียงแค่เราติดตั้ง OS เข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โอเค ตอนนี้ก็ต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วครับ โอเค ก็ได้อินเทอร์เน็ตมา แล้วก็ เราจะดูระบบนะ แล้วก็คลิกซ้าย คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือก System นะครับ นี่นะครับ System มันก็จะเป็น i3 8001T นะครับ แล้วก็ตอนนี้แรมเราใส่ไป 12 จิกถูกต้องนะครับ แล้วก็ ตัว Windows ก็เป็น 10 Pro เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ พอมันต่ออินเทอร์เน็ตปุ๊บมันเช็คปุ๊บมันก็ใช้ได้เลย นะครับแบบนี้ โอเค แล้วเราก็ เช็คฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ ก็ง่ายๆ จริงๆมันมีฟังก์ชัน key นะครับ ผมจำไม่ได้ก็พิมพ์ Task Manager ตัวนี้นะครับ ง่ายๆ Task Manager แล้วก็ ดู performance นะครับ แล้วก็เรา คลิกขวาตรง CPU แบบนี้เราก็ดูเป็น logical นะครับ มันก็จะพบเป็น 4 core แบบนี้นะครับ กดบวก4 core แบบนี้นะครับ มันก็จะบอกโหลด ตอนนี้โหลดเท่าไหร่ speed เท่าไหร่อะไรก็ว่าไปนะครับ cache เท่าไหร่ L1 L2 L3 นะครับ นี่ 4 core 1 socket นะครับ 4 core แล้วก็ Memory นะครับเราติ๊กเข้าไป ก็โชว์ว่า 11.9 ก็คือ 12 จิก นะครับ ว่างอยู่ประมาณ 9.8 นะเป็น bus 2004 CPU ตัวนี้ support bus 2004 นะครับ ใส่ 2006 ไปมันก็จะมองเห็นเป็น 2004 แล้วก็ DIMM เนี่ยคือช่องเต็มแล้วนะครับ2 of 2 นะครับ ถ้าอันไหนเขียนว่า1 of 2 ก็หมายความว่ามันใส่แค่ช่องเดียว และอีกช่องหนึ่งก็สามารถใส่เพิ่มได้ ก็วิธีเช็คคร่าวๆประมาณนี้ ครับที่เหลือก็ไม่มีอะไร ก็ โอเคเรียบร้อยสำหรับ Windows 10 นะครับ เบื้องต้นติดตั้งผ่าน USB boot ประมาณนี้ เราก็มาต่อกันครับ สิ่งที่ควรทำนะครับ หลังจากที่เรา ทำการติดตั้งเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อตัว Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ออกอินเทอร์เน็ตได้แล้วเนี่ย เราก็ควรจะอัปเดต Windows นะครับ วิธีการก็คือมาที่ Start แล้วก็มาที่ Setting อย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Update and Security แบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะดูว่าสั่งให้มันอัปเดตนะครับ คือตอนนี้มันอัปเดตไปแล้วนะครับ บางส่วน มันก็จะสั่งให้เรา Restart เราก็จะ Restart มัน ตามที่มันต้องการนะครับ ก็ Windows 10 เนี่ยก็ถือว่าทันสมัยนะ เพราะว่าในส่วนของการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือเขาเรียกว่า Flash BIOS เนี่ย มันก็จะทำให้โดยอัตโนมัติเลย ซึ่งเป็นข้อดีนะครับ แต่ว่าเราต้อง aware นะครับว่าให้ความสำคัญของมันก็คือ ตอนที่มัน Flash BIOS เนี่ย ถ้ามันเกิดไฟดับขึ้นมาเนี่ย เครื่องเราก็จะ สุขิตเลยนะครับ หมดสภาพ ครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับ จังหวะที่เราจะ Flash BIOS มันจะไม่เหมือนโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าเป็นพวกโน้ตบุ๊กที่มีแบตเตอรี่เนี่ย มันก็จะปลอดภัยนะครับ เครื่อง PC Desktop ของเราเนี่ย มันไม่มีระบบนั้นนะครับหรือไม่งั้นเราก็ต้องหา UPS ที่ไว้ใจได้นะครับ ว่าไฟดับแล้วมันจะ จ่ายไฟให้เราได้ทันนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น UPS ราคาแพงๆนะครับ Line Interactive อะไรพวกนี้หรือ True อะไรพวกนี้ มันก็จะเอาไฟจากแบตมาผลิตเป็นไฟ 220 โวลต์ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ไม่มีปัญหานี้ แต่ถ้าเป็น UPS ถูกๆเนี่ยก็ต้องดูดีๆว่าเวลามันสวิตช์ จากแบตมาเป็น จากไฟบ้านมาเป็นแบตตอนไฟดับเนี่ยมันใช้เวลามากน้อยแค่ไหน เพราะไม่งั้นเครื่องเราอาจจะดับ ได้เหมือนกันนะครับ หน้าจอนี้ก็คือเมื่อกี้มันทำการดาวน์โหลดตัว เฟิร์มแวร์ก็คือตัว BIOS เวอร์ชันล่าสุดของ Acer ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตนะครับ มันก็ใช้เวลาสักครู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะ restart ปุ๊บเนี่ย ถ้ามันไม่กลับมาเนี่ยก็ สุขิตนะครับ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับ คือ Flash BIOS เนี่ยกว่ามันจะกลับมาบูตอีกทีเนี่ยมันใช้เวลานานกว่าปกติ นะครับนานกว่าปกติ ก็ต้องรอไปนิดหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ถึงก็เป็น ชั่วโมงนะครับ นี่เราก็รอไปนะครับ โอเค ครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะกด delete นะครับ ตอนนี้คีย์บอร์ดต้องเช็คด้วยนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ๆ ถ้าเป็นคีย์บอร์ดที่เป็น mechanical เล็กๆ เนี่ย 68 คีย์อะไรเงี้ย <laughs> มันอาจจะปุ่ม delete อาจจะเช็คให้ดีว่ามันฟังก์ชันเป็นยังไงนะครับ โอเค นี่ก็คือ BIOS นะครับหน้าแรกก็ไม่มีอะไรส่วนใหญ่ก็เซต ภาษานะครับวันที่ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ปกติเวลาอะไรก็ว่าไป ตอนนี้ก็ 18:27 ถูกต้องนะครับ แล้วก็ถัดไปก็ CPU config อะไรพวกนี้ทั่วไป ตัว Intel VT เนี่ยต้องถ้าเราจะใช้ Windows 10 Pro แล้วจะลง Virtual Machine เนี่ย เราต้อง enable มันไว้ด้วยนะครับ มันถึงจะยอมให้เราติดตั้งตัว V <coughs> ตัว Hyper-V นะครับของ Windows แต่ว่าถ้าไม่ได้ enable ไว้มันก็จะแจ้งนะให้เรา boot มา enable ก่อน ก็เป็น นะครับ IDE นะครับ อันนี้ set นะครับ RTS แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ามันมี นี่ก็จะ detect นะครับ SATA port มี SATA port เดียวนะครับ แล้วก็มี NVMe 2 ตัวยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ประมาณนี้ ก็มี USB เวอร์ชันต่างๆ ก็ enable disable ก็ทำในนี้ได้หมดนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นตัว System Monitor นะครับ ความ CPU temp แรงดันเท่าไหร่รอบพัดลมอะไรเงี้ยมันก็เช็คใน BIOS ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ power นี่ก็ไม่มีอะไรpower นะครับ ถ้าเราจะตั้งนะครับ มันเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราต้องมาตั้งตรงนี้นะครับ on เสมอนะครับ หลังจากสมมติไฟดับกรณีที่เกิดไฟดับขึ้นเนี่ย เราต้องมาเซตตรงนี้เป็น on นะครับ เมื่อไฟกลับมา หลังจากมันดับไปนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ต้องตั้งด้วย แล้วก็ตัวอันเนี้ยเราก็จะ disable ไปพวก power management พวกนี้เพราะเราจะตั้งมันเป็นตัว <coughs> เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ power on by LAN เนี่ยก็จะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ก็ดูฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เราจะใช้งาน ถ้าสวิตช์เราเป็นสวิตช์ที่มีราคาแพงสามารถ power on ผ่านตัว Ethernet port ได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ตั้งได้ Secure Boot อะไรพวกนี้ก็ทั่วไป นี่ก็ไม่มีอะไร ตัวนี้ ถ้าจะลง Windows 11 เนี่ย TPM ตัวนี้มันต้อง enable ไว้นะครับ นี่ก็ boot option นะครับ นี่ก็ default boot เป็น Windows ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะติดตั้ง Windows ให้ดูก่อนเพื่อเช็คฮาร์ดแวร์ต่างๆ อัปเกรดให้เรียบร้อย แล้วค่อยไปติดตั้งตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยใช้ตัวไม่ว่าจะเป็น FreeNAS เพียวๆ หรือว่าเราจะติดตั้งตัว Proxmox นะครับ ผ่านให้ติดตั้งให้เสร็จแล้วก็ลง Virtual Machine เป็นของตัว FreeNAS อีกทีก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ TrueNAS กับ FreeNAS อันเดียวกันนะครับ เมื่อก่อนมันชื่อ FreeNAS นะผมก็ติดเก่า แล้วก็ผมอาจจะทำมันเป็นเราเตอร์ด้วยก็เป็น pfSense นะครับ เดี๋ยวว่าจะลองทำให้ดูนะครับ คืออยากทำเพราะว่าพวกนี้มันเป็น freeware แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วนับวันคอมพิวเตอร์เราเนี่ยจะมามีประสิทธิภาพมากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราจะทิ้งมันเครื่องเก่าๆเนี่ย โดยที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันก็เสียดายนะครับ เราก็เอามันมาทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ในบ้านนะครับ ก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็เราเสียเวลาติดตั้งหรือเพิ่มอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ เราก็สามารถนำมันมาใช้งานได้ อันนี้ก็เรียบร้อย เราก็เซฟแล้วก็บูตออกไป อ๋อ มันเตือนนะครับ ลืมไป รุ่นนี้มันมีเตือนด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปเซต case open นะครับ น่าจะอยู่ใน นี่นะครับ มันจะมี Open Warning นะครับ Caching นะครับ Caching อันนี้เป็น Disable ไป กด F10 อะไรนะครับ เสียงตึ๊ด ตัว Acer ตัวนี้ราคาก็อยู่ประมาณ ถูกที่สุดในตลาดนะครับ ประมาณ 3,000 บวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแรมเท่าไหร่ แล้วก็ storage เขาให้มาเท่าไหร่ แต่เสียดายนะครับว่ามันเป็นของ i3 ก่อนหน้านี้ผมได้เป็น i5 8400 มาตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะเป็น i5 8400 ก็ใช้อยู่ 6 คอนะครับ ก็เข้ามา Windows เรียบร้อยแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ เช็ค อัปเดตอีกทีหนึ่งว่าจะมีอะไรเหลืออีกไหม เราก็กดเช็คตรงนี้นะครับ ถ้าเจอก็สั่งอัปเดตไปนะครับ มันก็จะอัปเดตไป restart ไปจนหมดเกลี้ยงนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปติดตั้ง Windows 10 นะครับ ก็ มีไว้เท่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งต่อไปนะครับ